สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ONEPIECE Bounty Rush เหมือนเดิมนะครับในวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผมแนวทางการเล่นตัวละคร Zorojuro นะครับในซีซั่น rank ที่ 45 นะครับผมเนี่ยเพราะว่ามีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยถามผมเข้ามานะครับว่าโตมันยังเล่นได้อยู่ไหมพี่มันยังพอมีบทบาทใน rank หรือเปล่านะครับผมก็ตอบให้ตรงนี้เลยว่ามันยังก้ำกึ่งกึ่งอยู่นะครับมันยังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่นะครับมันยังไม่แน่ไม่นอนนะครับแต่ว่าผมก็จะไกด์ให้ก็แล้วกันนะสำหรับคนที่อยากจะเล่นมันจริงๆชื่นชอบตัวละครมันจริงๆนะครับผมก็ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก detail ตัวละครก่อนละกันนะฮะสิ่งที่ควรจะทำหลังจากที่เราได้ตัวมาแล้วแล้วเกิดอยากจะปั้นมันนะครับก็คือเราจะต้องทำให้เลเวลมันถึง100แล้วก็อัพ boost ให้เต็มก่อนนะครับผมนั่นคืออย่างแรกที่ต้องทำนะอย่างที่2ก็คือการทำ sup ครับผม เราต้องทำ sup ให้มัน140ขึ้นนะแต่ผมทำได้แค่นี้แหละนะครับ <laughs> ของผมน้อยนะของผมน้อยต้องเข้าใจด้วยนะก็เอาให้มันถึง140ขึ้นเลือดมันจะได้เกิน 20,000 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ส่วน tag นี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าผมจะเอา5 tag นะครับตามนี้นะฮะ แล้วก็อย่างที่3เลยก็คือการหาเหรียญนะครับผมเหรียญที่เหมาะกับตัวโซโลเนี่ยผมแนะนำแค่2เซตเท่านั้นนะครับเซตอื่นนี่ไม่แนะนำแล้วนะครับก็คือจะมีแค่เซตนี้นะครับ หรือท่านผู้ชมหาเซตอื่นจะใช้ก็แล้วแต่นะแต่ผมจะแนะนำแค่2เซตนะคือเซตนี้นะครับผมเซตนี้ถามว่ามันเอาไปทำอะไรได้มันเอามาแก้จุดด้อยของโซโลได้นะครับผมจุดด้อยของโซโลจุดแรกก็คือท่า1 cooldown นานเกินไปครับผมอย่างท่านี้นะท่า1มัน cooldown ประมาณ48วินาทีใช่ป่ะเราก็เอา skill เนี้ยไม่ใช่ skill ทุยเอาเหรียญเนี้ยมาแก้เอาเหรียญนี้มาแก้ได้นะครับผมแก้เรื่องลด cooldown ท่า1เนาะก็จะได้ลด cooldown skill หลบเพิ่มมาด้วยแล้วก็มีลด cooldown เอ้ยทุยเฮ้ยกูหลอนอะไรเนี่ย <laughs> มีดึงธงมาให้ด้วย 20% นะครับผมตามนี้แล้วก็ stat เนี่ย แนะนำให้ Attack มัน 1,000 ขึ้นไปนะครับแล้วก็ที่เหลือก็หา Defense มาใส่ก็ได้แล้วแต่นะหรือจะ Attack แบบ 70 แล้วก็ Attack 290 300 ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าผมแนะนำให้ Attack เนี่ยมัน 1,000 ขึ้นไปนะครับเพื่อเป็นผลดีต่อโซโลเนาะที่เหลือก็เป็น Defense ก็ได้แล้วแต่นะครับผมส่วนอีกจุดหนึ่งที่มันแก้โซโลแก้ข้อเสียของโซโลได้ก็คือ ไอ้บวก damage นะครับจากตรงนี้เนาะก็คือเวลาโซโลเนี่ยทีมธงของทีมเราเนี่ยมันนำนะครับไม่ว่าจะเป็น 3 2 4 1 5 0 อะไรเงี้ยโซโลมันจะมี damage ที่รุนแรงมากๆถึง 20% เพิ่มเข้ามาครับแต่ถ้าเกิดว่าเกมตามล่ะธงเราตามเขาอยู่ล่ะเราจะเอา damage ที่ไหนไปฟันเขาใช่ไหม ผมก็เลยแนะนำเหรียญนี้ครับผมมันแก้ท่าหนึ่งได้ด้วยแล้วมันก็จะ มี damage เพิ่มด้วย 10% ถ้าเกิดว่าธงของเราเนี่ยน้อยกว่าฝั่งตรงข้ามนะมันก็จะมีลด damage มี ลด damage 80% ใช่ไหม80% บ้างอะไร 8% มีลด damage 8% แล้วก็จะมีลด cooldown skill 1มาให้ด้วยเวลาเรายืนอยู่ในธงตัวเองนะครับก็คือจะได้3คาเบตอ่ะ มันจะมีลด cooldown ท่า1ให้เนาะมีเพิ่ม damage เมื่อธงของทีมเราตามนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรายืนในธงเนี่ยเราจะได้ damage 30% ลด damage 30% แล้วก็มีลด cooldown ท่า1เพิ่มให้อีกนะครับอีกคาเบตหนึ่งโอ้โหบอกแล้วว่าเหรียญนี้โอเคมากๆครับไปแก้จุดด้อยของโซโลได้เยอะแยะมากมายครับหรือ จะเล่นอีกสายหนึ่งก็ได้ครับผมเป็นสายแบบยืนปาดแม่งทั้งเกมเลยนะครับก็จะมีอีกเซตเหรียญหนึ่งที่ผมแนะนำนะฮะก็จะเป็นเซต cooldown 28% นะท่านี้ นี่เลยนะครับก็จะมีดีดเลือดขึ้นมาแต่ว่า damage มันจะน้อยหน่อยนะครับอันนี้เราก็ต้องใส่พลังโจมตีเยอะๆให้กับเขานะครับเพื่อที่เราจะได้ยืนปาดฟรีๆทั้งเกมนะฮะมันก็จะช่วยลด cooldown ท่า2 28% ให้เนาะเหรียญนี้นะครับผมท่า2มัน cooldown เร็วอยู่แล้วนะจริงๆผมไม่แนะนำให้ใช้เหรียญเมื่อกี้มากเท่าไหร่นะก็ลองดูนะครับถ้าเกิดอยากจะปาดรัวๆอะไรก็เหรียญนั้นแหละแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับไปถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคการเล่นในเกมกันดีกว่านะครับว่าเวลาเราเอาโซโลลงไปเล่น rank จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องเล่นแบบไหนนะครับผมไปลุยกันเลยครับผม มาครับผมจับคู่ติดไปที่เรียบร้อยนะครับตาแรกเราได้ด่านอาลองปาร์คสเตทนะครับผม มีมุดลุงโอเค2ตัวฝั่งนู้นนี่มุดลุงผมไม่อยากเจอมุดลุงเลยเวลารีวิวตัวละครแบบนี้ แต่ <laughs> ก็ต้องทำใจนะครับเพราะเราต้องเอามันมาเล่นใน rank ให้ทุกคนดูนะว่าเวลาเราไปเล่นจริงๆเนี่ยมันเล่นยากนะครับให้ทุกคนสัมผัสไปเลยนะ นี่ค่ะผมใส่ของถูกต้องทุกอย่างนะเนี่ยมันยังเล่นยากเลยนะทุกคนผมได้ไปสัมผัสไปลองมาแล้วผมแอบไปลองมาเมื่อกี้เพราะไม่ได้เล่นนานนะครับเดี๋ยวมันจะ fail เอานะ <coughs> แล้วก็เทคนิคผมลืมบอกเลยเทคนิคการเล่นของตัว Zorojuro เนี่ยเราจะต้องยืนอยู่ในธงเป็นหลักนะครับคือถ้าเกิดเราออกนอกธงเนี่ยคือกากเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามหาธงยืนก่อนนะอย่างแบบนี้เราไปยืนธงจุด D ก็ได้นะครับหรือจะไปจุด C ก็ได้นะครับถ้าเกิดไปได้ก็ไปจุด C เนาะแนะนำ เฮ้ยไม่เจอหนวดดำก็โอเคอยู่นะ ได้อยู่ เดี๋ยวผมขอรวบรวมสมาธินิดนึงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างตึงนะครับแต้มผมก็เยอะพอสมควรนะทุกคนผมก็เสียดายแต้มเหมือนกันนะ เขาน่าจะ หลบได้ว่ะ โอเคโอ้โหดีถ้าผมเก็บธงเมื่อกี้โดนนั่นน่ะ โอ้ยหลบไปหลบไปหลบไปเอ้าเฮ้ยได้ นี่ last shot สวย <laughs> เฮ้ยมุมมันได้พอดีฮะเราก็ยืนในธงไปครับผมมารอเขามาหาเรานะฮะ หรือถ้าเกิดเรา call กับเพื่อนได้เราสุ่มกดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเกิดเพื่อนไปได้ธงนั้นอะธงจุด C ใช่ป่ะเราก็ขอแลกตำแหน่งกับเพื่อนก็ได้ขอแลกพื้นที่กับเพื่อนก็ได้เนาะ ไอ้กรณีนี้ผมต้องออกนอกธงนะครับออกไปช่วยเพื่อนนิดนึง ช่วยได้แค่นั้นนะเพื่อน เราตอดได้แค่นั้นจริงๆว่ะนายเราขอแลกได้ไหม เราขอแลกได้เปล่านาย ไปเร็วเราฟันดาบได้แล้วไป มันต้องยืนในธงจริงอ่ะเพื่อนคินนามอนฝั่งเราใช่ไหมโอเค หนวดดำใช่ปะเดี๋ยวนะผมว่าเขาดูดผมแน่เลย เพื่อนมันดูดนะเพื่อน ดูดไม่ได้หรอกเราลึก <laughs> มันดูดนะเพื่อนมันดูดนะเพื่อนแน่แน่แน่ไอ้นี่ <laughs> รู้ดี ดูดได้สวยเพื่อนเดี๋ยวเรารอช่วยนายนะ เอ้ามันอมตะอยู่ผมฟันเร็วไปหน่อย โอเคผมต้องออกแล้วแหละถ้างี้เพราะว่าธงขวาโดนนะครับผมต้องไปจัดการกับไอ้ลูฟี่สเน็กแมนนะ ไม่ไปทางนี้ว่ะ ได้แล้วหนึ่งตัว โอเค เดี๋ยวเราเก็บธงนี้แล้วก็ธงที่บ้านเราก็ปล่อยให้เพื่อนเราจัดการนะฮะ ตรงนี้ก็ปล่อยให้แชงเขาถ่วงเวลาไปก่อน เอาสวยแล้วและลิลี่มาทางผมด้วยนะฮะผมต้องเก็บธงก่อนนะตรงนี้กรณีผมต้องเก็บธงก่อนไม่ต้องหลบก่อน อุ้ยเกือบโดนเชี่ยเอ้ย โอเค10,000อุ้ยผมต้องเล่นนอกธงว่ะนี้จำเป็นนี่จำเป็นเอ้ยได้ลิลี่ได้ลิลี่ โอเคสวยงาม ฟันแน่นอนอันนี้กูว่าแล้ว เฮ้ยเพื่อนเราขอหลบก่อนจึกตักจึกตักแน่อย่ามาเหลี่ยมกับพี่ไอ้น้องในธงในธงไหมในธงไหม perfect dodge ทีนึง ต้องออกก่อนเดี๋ยว ต้อง perfect dodge ให้ได้ทีนึง ไม่ติดเลยอ่ะ perfect dodge ไม่ได้เลยอ่ะกูแห้งกูแห้ง โดนขัด skill ด้วย ฟังหน่อยเพื่อนฟังหน่อยฟังหน่อย โอเคไปเลยนะเดี๋ยวเราจัดการเองนายแพ้สีนายไปเลย ไปเลยเพื่อน โอ้เพื่อนช่วยผมว่ะดีแล้วนายไปเราไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวเราจะรีบไปจัดการกับฝั่งนู้นนะฮะ เดี๋ยวธงนี้ได้นะเพื่อนเพื่อนธงนี้ไหม ผมต้องเก็บตรงนี้ก่อนขอเพื่อน โอเคได้หนึ่ง เฮ้ยเพื่อนธงทันเพื่อนสวยงามโอ้โหสมาธิแตกกู โอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับการเล่น Zorojuro นะฮะเป็นไงฮะเวลาเจอบุตรลุงมันจะตึงหน่อยนะครับคน เหนื่อยใจว่ะ ว่าผมไม่รู้จะพูดแบบไม่เข้าใจแบบไม่รู้จะพากยังไงเลยนะ โอเคไปทางกันเดี๋ยวเราไปดูเกมที่2กันเลยครับผม มาครับผมตาที่2เราได้ด่าน Thriller Bark นะครับ ฝั่งนู้นมีเอ้ยหนู ผมเกลียดเลลี่มากเลยตรงๆว่า คือตัว Zorojuro ตัวนี้เวลาเล่นเนี่ยคือเนี่ยมันจะมีอยู่2ตัวที่น่าเกลียดนะครับก็คือมันจะมีเลลี่กับบิ๊กมัมนะครับบิ๊กมัมบุญลุงสองตัวนี้น่ากลัวนะครับตัวโซโลเนี่ยจะรับมือลำบากนะครับก็ช่างมันแล้วกัน ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวโซโลตัวนี้มันต้องยืนในธงแล้วถึงจะเก่งงั้นเดี๋ยวตานี้ผมเล่นแบบนอกกรอบดีกว่ายืนในธงเฉพาะช็อตที่จำเป็นนะเราลองเล่นแบบนอกธงบ้างดีกว่า <coughs> แต่ว่าจะยืนธงหรือนอกธงยังไงก็ ธงนำเมื่อไหร่เรามี damage 20% มาแน่นอนนะแหมเราต้องไปทำ damage ให้ได้เยอะที่สุดเนาะ เดี๋ยวนะแผนผมด่านนี้ผมด่านนี้ ได้ไหมได้อยู่มั้ง คือมันจะมีบางด่านที่ตัว Zorojuro อ่ะมัน ค่อนข้าง drop อ่ะอย่างด่านบ้าเลยด่าน Drum Island ด่านนั้นมันจะมีธงที่เขา fight กันธงเดียวก็คือธงกลางข้างบนใช่ปะมันทำให้ตัวโซโลมัน drop นะครับเพราะมันเข้าไปอยู่ในธงยาก อุ้ยฆ่าได้เลยเหรอ อ้าวไอ้นี่มันหลบนี่หว่า มันไม่ล็อกเป้าให้มันล็อกเป้าให้ ไปรีบไปซ้อน ได้ตัวหนึ่ง โอเคชึบโช เอาโดน เวงเอ้ยเวงเอ้ย มาดิมาดิเฮ้ยผมล้มก่อนแน่ ได้ตัวหนึ่ง ธงเข่าใช่ปะ ออกก่อนเพราะมันมีดูดแน่เลยวะ ไอ้นั่นไม่มีไอ้นี่มีเรียบร้อย เฮ้ย ขอร้านหน่อยดิเพื่อน <laughs> ขอโทษเพื่อน <laughs> เอานายไม่เอาเหรอเราให้เราอุตส่าห์รัดนายเราก็ต้องมีของตอบแทนใช่ปะล่ะ ตรงนี้ยืนได้ไม่ผมจะเล่นแบบนอกกรอบนอกกรอบ ช่วยนิดนึง เขาติดบูทอ่ะนั่นไงกูว่าแล้ว หลบมา perfect dodge ได้จังหวะนี้ฟันไปก่อน ฟันเข้าไป ดึงธงสักธงหนึ่งได้ไหม ตายไปหาตายหาไปซะ อุ้ยโดน slow อะไรวะเนี่ยอ่ะเก็บธงเพื่อน ข้างบนเดี๋ยวนะผมขอดู map ข้างบนทางนิดนึงเอ๊ะมัน dash ไปแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่ตัวเห็นเมื่อกี้ตัวเห็น เลือดนาย26,000ใช่ปะล่ะทีเดียวทีเดียวทีเดียวอย่าเพิ่งเก็บธงทีเดียว โอ้โหบอกแล้วอย่าเพิ่งเก็บธงมาโถเอ้ย อ่ะได้ธงนี้อยู่ธงเรานำนะ damage เราเลเวอร์ไปหน่อยติด boost ด้วยตะกี้ ได้หนึ่งคน เหลี่ยมๆอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเอ้ยเราขอเพื่อนเราขอ ฟังดิเช็ดโอ้โห จิบไก่แล้วแต่ว่าเรียกจิบไก่ อุ้ย5,000โอ้ฟันทีละ5,000มันไม่ยอมหลบผมว่ะ นี่ดูดกูอีกแม่งเอ้ยเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อน ช่วยผมด้วยเพื่อน อ้าวไม่ทันน่ะหลบไม่ทันน่ะ <laughs> แพ้แน่เลยว่ะทุกคน ทุกคนว่าผมแพ้ไหม เอ้ยมันมีตรงนี้ด้วยนี่หว่า น่าจะไม่แพ้แล้วแหละ ทันอยู่มั้งทันอยู่ทันอยู่ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบเหงาแล้ว <laughs> โอ้ยลำบากจริงๆ <laughs> มันไม่ได้ลำบากหรอกมันลำบากตรงที่ว่าเราต้องมาเล่นตามเงื่อนไขอ่ะทุกคน โอเคครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเล่นตาสุดท้ายกันเลยครับผม มาครับผมตาสุดท้ายเราก็ยังคงได้ด่านเดิมนะครับ ฝั่งนู้นมี โอเคตานี้เราไม่เจอบูทลุงนะครับแหมถือว่าเป็นโชคดีมากเลยนะผมหมายถึงฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นไม่มีบูทลุงเราก็เล่นง่ายอยู่นะครับ แล้วก็ผมขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับทุกคนช่วงนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามข่าวอ่ะมันจะมีข่าวโควิดเยอะมากครับว่ามันเริ่มกลับมาระบาดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับใส่แมสนะแล้วก็ล้างไม้ล้างมือให้มันเรียบร้อยนะครับเนี่ยจะได้ไม่ติดโควิดนะครับ เรากลับมาเล่นเกมดีกว่านะ <laughs> ด้วยความเป็นห่วงนะครับด้วยความเป็นห่วงไงเป็นห่วงอย่างทุกคนนะจะได้กลับมาดูคลิปของผมได้ไงนะกลับมาดูคลิปกันแบบสนุกสนานแบบไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้นะครับเนี่ย เข้าเรื่องดีกว่านะ <laughs> มันเริ่มออกนอกจักรวาลแล้วเดี๋ยวผมขอดึงธงก่อนแล้วกันนะเอาเรื่องเอาใช้สักนิดนึงสำหรับตานี้ ดึงเข้าไป ตรงกลางเขามันมากเลยผมขอนอกเรื่องหน่อยแล้วกัน ไม่ใช่นอกเรื่องนอกแผนนอกแผน ขอนอกแผนหน่อยดีกว่า ให้ดึงให้เสร็จ เขาไม่หลบเลยว่ะ เขาจะรอนี่ผมอย่างเดียวเลยนะโอ้โหตาย โอเคคือเมื่อกี้เขาไม่หลบผมเลยว่ะใจแม่งได้แม่งตีสวนแล้ว <laughs> สุดยอด กะจะรอให้เขาหลบแล้วผมจะฟันให้คุ้มไงมันจะได้คุ้มๆหน่อย เราไม่มีธงให้ยืนด้วยเราเลยไม่ถึกนะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยนาย ด้านล่างเดือดจังวะเฮ้ยเดี๋ยวดูช่วยเพื่อนก่อน โอเค พระเอกมาแล้ว พระเอกมาแล้วธงไม่มีเป็นไรครับขอซ่าหน่อยละกันเก็บกดต้องยืนในธงอะมันน่ารำคาญโว้ย อ่ะโดนอยู่เอ้า ไปแล้วคือกูมาแค่นี้แหละ <laughs> กูมาแค่นี้แหละครับแล้วก็มาเก็บธงดีกว่าเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นใครในแมป อ้าวมันไม่ได้ตามผมมานี่หว่าขอบูทหน่อยได้ไหมบูทหน่อยบูทหน่อย รอบูทติดเข้าไป แง่มาแล้วเรามาพร้อมรัดช็อต แล้วก็โป้งนี่ไง headshot ไป เอาเฮ้ยทำไม 4-1 วะ ชิบกายแล้วรุจีมายืนเพื่อนหน่อยอุ่นใจหน่อยอะไรมาเขาอุ่นใจหน่อยเพื่อน โอ้โหมันทำไมมันเมินผมอย่างนั้นวะ โอ้หน้าเยอะนะเว้ยไฟเอาวะเพื่อน หลายตัวเลยนะเนี่ย โอ้โหโดนจนได้แล้วมุมกล้องเดี๋ยวคนดูไม่เห็นเดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันจะหนีวะ หลบไม่พ้นโทษที ตรงนี้เราได้ธงแล้วใช่ป่ะผมขึ้นไปข้างบนดีกว่า โอ้ยไอฝั่งนู้นเขาดิ้นน่ะเขาใจป่ะเขาไม่อยากแพ้นะเขาใครก็ไม่อยากแพ้ป่ะวะ เดี๋ยวผมเก็บธงก่อน ขึ้นไปเก็บธงอย่างนั้นป่ะดูดิ ใครๆก็ไม่อยากแพ้นะครับขอเก็บธงก่อน เดี๋ยวเราต้องไปปราบแล้วแหละไอ้จ่าเนี่ยเก็บธงโคตรเก่งเลยจ่ากับซันจิใช่ป่ะ โอเคน่าจะได้ศพหนึ่งละเฮ้ยไม่ฟันไม่โดนโอ้โหเกือบแล้ว เขาน่าจะสวนผมนะอย่างนี้ โดนมะไม่โดนหนูรอดกูนี่ตายไปดีจ่า ไม่ใช่จ่าเพื่อนเร็วกันพลาดมานี่ไม่กันพลาดกันพลาด ทำดี <laughs> โอเค เห็นไหมต้องไม่เก็บแพ้ได้เนี่ย โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเล่น Zorojuro ใน rank SS นะครับหวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับทุกๆคนนะก็อย่างที่เห็นว่าถ้าเกิดเราไม่เจอลุงเนี่ยมันก็จะเล่นง่ายหน่อยครับแต่ถ้าเกิดเจอลุงเนี่ยก็ลองทำตามเงื่อนไขดูนะครับมันจะมีที่ผมบอกไปนะว่าต้องยืนอยู่ตรงตัวเองนะเวลาจะทำ damage ก็ค่อยเดินออกมาก็ได้อันนั้นก็แล้วแต่คุณผู้ชมว่าจะไปปรับใช้ยังไงนะครับผมหวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับทุกคนนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ